มา7 นาทีละ ไปดูโรงพยาบาลเขาน่าจะไปเติมเลือดกัน
ใช่เมื่อกี้
นี่ไงอยู่กระลาดหลังใต้โรงพยาบาล
เจอ
เจอ หน้าอู่เลี้ยวไปกระลาดเลี้ยวไปกระลาด
โรงพยาบาลผู้หญิงคนหนึ่ง
พอดป่ะเธอ
โคเมดปะ
โคเมโอ้
โคเมดม่วง
รถเหี้ยอะไรวะ
ม่วงดำ
กระลาดว่ะ
มันมีโคเมดมันมีโคเมดกับไอ้นี่ม่วงดำรถพวกมันส่วนใหญ่สีม่วงดำหมดเลย
เขาน่าจะนี่กันอยู่น่าจะเตรียมเรื่องแผนเรื่องอะไรกันอยู่
ไปเอาตัวหน้าโรงพยาบาลมาละมีผู้หญิงหน้าโรงพยาบาลคนหนึ่งไหมหรอ
มีผู้หญิงวิ่งหน้า
เขาวิ่งเข้าโรงพยาบาลนะ
อาจยังไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อมไม่รู้ที่รู้ครบเวลาแล้ว
ไม่ใช่
เนี่ยเขาออกมาแล้วปะ
ก็ต้องเอาละ
เขาคือใคร
แนมให้
เขาคุยด้วยปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใส่สูทเอ้าชนกันเองซะ
ผมเห็นไอ้มันเหมือนสูตรม่วงอะอยู่ตรงกระลาดข้างล่างโรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาลน่ะแน่ๆคนนึงผู้หญิง
กระลาดล่างโรงพยาบาล
เต็มเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ข้างในอะ
เยอะ
อ๋อไอ้กระลาดตรงโรงพยาบาล
เห็นแล้วเห็นแล้วกระลาดล่างโรงพยาบาล
กระลาดเป็นเซฟใช่ปะโอ้โหเยอะสัตว์เยอะสัตว์สัตว์
ไม่เรามี12ตอนเนี้ย
โอ้มากันเยอะเลย
ขอลงนับคนนะ
มา
เรื่องไม่ลด
ไอ้จอร์จมึงจะไปไหนเฮ้ยเขาอยู่ล่างโรงพยาบาล
ล่างโรงพยาบาลล่างโรงพยาบาลกระดาษล่างโรงพยาบาล
เพื่อนแปลว่าแก
เขาขึ้นรถเขาขึ้นรถแล้วเขาขึ้นรถเขาขึ้นรถ
เขาขึ้นรถแล้วนะเขาขึ้นรถแล้วนะ
มีประมาณ10 11คนพี่10 11คนประมาณ
โคตรเยอะแล้วเรามีกี่คน
เราก็11เผลอๆ12ด้วย
2เรา12
เฮ้ยเฮียตกใจหมดสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
วิ่งมานึกว่าจะล่อกูซะแล้ว
ฮัลโหลได้ยินไหม
เฮียเอ้ย
พี่โทนี่
ไปรวมหาที่รวมกันก่อนเขาเริ่มล่าแล้ว
โอ้ยกูตกใจหมดแม่งคิดจะวิ่งก็วิ่งมานะไอ้เจ๊
ไรแค่โดนมันอะ
บัมแล้ว
มาทางนี้เยอะสัตว์
แล้ว แล้ว
หน้าโรงพยาบาล
บัมได้บัมได้ข้างกระลาดล่างโรงพยาบาล
แล้วนะเขาแล้วนะกระดาษล่างโรงพยาบาล
นะรถเขาม่วงทุกคันนะ
เฮ้ยไร
ม่วงดำม่วงดำ
ใส่เลยใส่เลย
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรียบร้อยรถเราติดแล้วพี่ออกไม่ได้ละ
อันนี้คืองานบัมรถเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ล่ากันแล้วเนี่ยเอา
ก็บัมได้พี่ไม่เป็นไร ก็จนกว่ารถจะพังอ่ะพังก็ต้องลง
แล้ว
อันนี้คืองาน
ไอ้จอร์จเราเองจัด
ชนไรแคนชนไรแคนก็มาดิครับอาสับสองชนไรแคน
ซูเปอร์ม่วง
มึงก็ระเวงไปไหน
รถใครวะ
เอาเป็นว่ารถม่วงอะชนให้หมด
ทอรัสจอดแล้วนะ
ทอดขาวนี่ใครวะ
เอ้ยเขาลงเขาลงเขาลง
ลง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 
ลง ลง
โอ้ยเธอใจกลาง
โทษครับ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 
เราอยู่ไหนอะเราพร้อมแล้วยังเรามาพร้อม
มาแล้ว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 
ไปวิ่งใส่อย่าลืมล็อกรถ
อุ้ยเฮียไปเป็นขี้
กูโดนเยอะอ๋อไปเบส
ระวังระวัง หลังหลัง
สวยสวยสวย
ไอ้เชี่ยหอยเบนเขาเยอะจัดเลย
ไม้เบสโคตรเยอะก็เขาบอกแล้วว่าเขาสายฟ้าไม่งั้นเขาไม่มาท้าหรอกถ้าแกงเขาไม่พร้อม
ไอ้เหี้ยไมเบสขี้หัวทีเดียวเลย
กูก็โดน
โคตรวาร์ปเลยพี่ เล่นไม่ได้เลยตัวเขา
ไมเบสตัวโคตรเยอะ
เขาให้ไม้ผู้หญิงถือไม้เบสหมดเลยผู้หญิงทุกคนถือไม้เบสกูตัดไม่ได้เลย
ทำไมไม้เบสมันล่องหนวะพี่ ทำไมไม้เบสมันล่องหนวะ
ปงทีเดียวเฝ้าสวรรค์เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมาเข้าไม้เบส
มึงไม้เบส3-4 คนเหี้ยเขาคิดยังไงท้ามาเหี้ยเขาเนี่ย
สองคนแล้วมึงถามเขาอะไรอย่างว่ามีการอาวุธกี่ชิ้นไปรับคำท้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นกับไป
ไม่เป็นไรเล่นหนุก
ทะเลเลยตีกูเป็นกองสามชาเลยต้องอย่างเงี้ย
ความสูญเสียนอ
แม่ง
ไอ้เหี้ยกูวิ่งเข้าไปปุ๊บไอ้เหี้ยไม้เบสเพื่อนเราหรือเปล่าวะสุดเข้มเหมือนกัน
ตอนแรก
เข้าไปปะ
ตอนแรกกูไม่อะไรเว้ยครั้งหนึ่งข้างๆกูแม่งควักต่อหน้าเลย3 คนอะตีกูเป็นกองระนาดเลยไอ้เหี้ยกูตกใจ
มึงรู้ไหมอะไรเมื่อกี้ไอ้
โคตร
ตี
เยอะไบเบส
ไอ้ตัวนี้วิ่งเข้ามาไม่ต่อยกูก่อนเลยตัวนี้อ่ะ
ไม่
สูตรแม่งเหมือนกัน
เยอะกว่าเรานะเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่คนเยอะกว่า
ใช่คนเขาเยอะกว่ามาก
จังหวะไม่เจอมีไม่กี่คนอะที่ตรงนั้นประมาณ3-4 คน5 คนแถวตรงนี้แล้วอะหนูหันหลังไปรับ
ไม่ฟังก่อนวันหลังถ้าจะลงรถอะหาจุดรวมตัวแล้วค่อยลงอย่าลงแยก
ปากก่อนแล้วมันไม่สู้ไม่ได้
ไม่งั้นสู้ยาก
โดนเปิด
อาวุธเราก็ไม่ทัน
แม่ง
ใช่ยังพูดก่อนเลยตอนแรกอะโทนี่มันจะจอดตรงกลางหนูบอกว่ากลางเกินไปเป้า
ไอ้เหี้ยตัวนี้วิ่งเปิดกูวันแรก
ไม่งั้นเราสู้ยาก
กูใส่เพื่อนกูก่อนเลยเฮีย
กูยังชอบเลย
พี่ว่าพี่ชาเขาเป็นห่วง
เปิดเพื่อนก่อนได้เปรียบครับ
ตะโกนห่วงกูว่าเลยว่าไอ้เหี้ยพี่ชี้โดน แต่กูเจ๊เท่าไรไม่ได้แล้วแหละ
โดน4 คนนะตรงนั้นแล้วหนุบหนับหนุบหนับไอ้เหี้ย ทั้งไม้เบสทั้งหมัดเมาไปหมด
ก็ตอนแรกเว้ยไอ้คนข้างๆกูเขาบอกว่าไม่ตี แบบไอ้เหี้ยพาให้กูมันมากเลยครั้งนึงข้างๆแม่งวิ่งมาควักไม้เบสต่อหน้ากูอ่ะป้องไอ้คนนึงตีป้องไอ้คนนึงตีป้องป้องในจังหวะอะไรเหี้ยกูแบบโอ้โหกูรอดแล้วเนี่ย
ไอ้คนนี้ใช่ไหมเปิดกูก่อนเมื่อกี้
ถ้ากูเปิดพี่เองนะ
ถ้าไม้เบสเข้าเราต้องลากไปด้วยชุลมุนเผื่อมันจะได้ไปคิเพื่อน
ใช่จังหวะ
ไม่เอาจริงๆถ้าไมเบสมาหาเราอะเราลากออกก็ได้นะเว้ยลากไปเดียวๆ
หนึ่งได้เลย
พี่ไปดูโกโปรผมอะไอ้เหี้ยไมเบสเป็น10
เยอะไมเบสเขาเยอะ
แต่ว่ามันคลิปเดียวก็ไม่ได้สู้
พี่ดาริวิ่งมาโดนแปะหน้าเท่าไหร่กับไมเบสเท่านั้นแหละ
อุ้มตัวอะไรวะ
F9 F9
F9 บักในสัตว์ F9 บัก
หมอไม่ชุบ
ให้คนอุ้ม
ให้ใครก็ได้อุ้ม
ได้หมอมาแล้วเนี่ย
หมอฝากอุ้มกดอุ้มหนึ่งที
พี่ดารินผมจับเองได้เลยน้องปักเข้าไปพี่ดารินกูหลับต่อหน้าเลย
กูต่อยพี่แวนซะ
เยอะจัดเลยวิ่งแบงค์ไหนก็เจอแต่ไมเบส
เด้งหน่อยพี่
ไอ้เหี้ยชอบเลยวิ่งมาไม่เปิดหน้าขวดเลย
มาโรงพยาบาลเองเหรอ
พยายามบอกสุดๆกูโทนี่กู
กูเองน้องนี่พี่เอง
กูยังหย่งไม่หยุดอ่ะ ถึงบอกว่ากูยังหย่งกูยังหย่งไม่หยุดอ่ะ
หมดยัง
ไปแล้วเหรอ
ฟื้นกันหมดแล้วยังอ่ะ
เด้งที่ค่ะ
ไม่มีแล้วนะ โอ้โหพี่ ท้ออ่ะไม่เบส
ผัวกูมาแล้วยังเนี่ย
ขอบคุณครับ
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
แต่เขาไม่ขโมยรถอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเธอ
ฮัลโหลพี่แวนอยู่ไหนอ่ะ
มาลงมาแล้ว
พี่โดนลุม <laughs> ไอ้วิชิโดนอย่างเงี้ยโดนแต่เจ้ใช่หนูโดนแต่เจ้มาช่วยหนูไม่ไหวหรอก
แต่เมื่อกี้เยอะ
อ้าว
นี่
อ้าวตาย
เกือบ
โดนตีไปแล้วน่าจะมาช่วยกูยังไง
ก่อนลงเรามาวนมารวมกันก่อนไหม
ไม่เบสโคตรเยอะ
เมื่อกี้ไอ้ตุ่มไอเซนมันวนหาอยู่ไง
ที่เราตอนนั้นโดนที
กูก็วนหาอยู่จะรวมกันตรงไหนเห็นแยกกันหมดเลย
ที่หนูโดนตีอ่ะ
ผมเห็นฝั่งโน้นลงแล้วผมเลยต้องลง
เอาเป็นว่า
ไม้อะ
รวมตรงไลแคนหามาร์กเลยเอางี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะว่าสีขาวสะดุดตามากเลยเพราะว่าพี่นี่คือเป็นตัวดึงอ่ะ
สีรถพี่เซนนี่สะดุดตาสุดละ
แม่งไปหาพี่ทุกคันเลยอ่ะกูกับเชออนไล่ขับชนไม่ถูกเลยอ่ะ
แบบว่าเฮียบอสกูอยู่ไหนบอสกูอยู่ไหน
พี่เซนนี่ชุดแก๊งผมนะ
เออรถสีเธอทำสีขาวมาก็ดีแล้วมันเห็นชัด
โอ้โหกูเปลี่ยนยาวเลยทีนี้ หมด เปลี่ยนหมดผมเปลี่ยนรองเท้าด้วย เออ
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยสัตว์แม่งวิ่งโค้งมาตื่นไว้เป็น
โคตรเยอะเยอะแบบเยอะสัส
พี่มีใครมีที่ซ่อมไหม
ซ่อมมาซ่อมอู่เลยช่างอู่
โอเคครับ
ตอนนี้ติดกูดาวไปซ่อมอู่ก่อนเลย
เสร็จแล้วไปอู่กัน
ไอ้เหี้ยรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงพอมี story ไอ้เหี้ยเราฟาร์มยังไม่เท่าเขาเลย
ก็เขาบอกแล้วว่าแกงผมสายฟาร์มครับก็เขาบอก
ของอย่างแน่นอะ
ไปได้ยังไง
ของแน่นจัด
กูกด F แล้วกูจะไปขึ้นรถเขาแล้วนะ
พี่ซีโร่อ๋ออ๋อ
ติวเจ็บเป้าไปนอน ถ้าเจ็บไปนอน
พี่ซีโร่กูไปไหนวะหายไปเลย
อยู่
อ๋อ
อยู่
เราจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ตีหนึ่ง
ไม่ต้องพูด
ไม่ไอริวไงไอริวอะ
ได้อยู่
เฮ้ยมาไปเลยตอนนี้ล่ะ
ก็ดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่เล่นเล่นไปเถอะดึงอยู่
อ๋อดึงอยู่อ๋อโอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอเขาค้างกระเป๋าอีกแล้วเขาไปโดน
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงอู่อยู่อู่แล้ว
อ่ะรถริวไปไหนอะ
ได้เอามา
300ครับ
วันนี้เป็นบ่อยจัง
ทุกคน
ไม่พี่รถผมอะม่วงดำพี่จะบัมกันถูกปะล่ะรถม่วงดำพี่บัมกันถูกปะล่ะ
มาทุกคนใส่หน้ากากมันให้หมดเลยนะก่อนจะออก
ไปแล้วครับ
ซ่อมด้วยครับเบน
ครับ
เรียบร้อยพี่ชาย10ไม่ใช่พี่ว่ะ
ใส่หน้ากากให้พร้อมนะครับใครไม่มีหน้ากากให้ไปซื้อนะ
ผมไม่มีตังค์ซื้อ
เยี่ยม
อยู่ไหนครับ
เธอมาเอากุญแจ
นี่ผมอยู่ข้างหลังครับพี่
300ครับ
ครับใส่บิลเลยครับ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ต้องใส่แว่นเดี๋ยวไม่โก้
ขอบคุณครับ
ครับ
ใครถามมาได้หรือเปล่า
ขอ
เธอใส่หน้ากากหรือไม่ใส่
คันขาวนี่ซ่อมไหมครับ
ประมาณ4 ถึง 5ต่ำเห็น4นะ
ไม่ซ่อมครับ
เฮ้ยอันนี้
ขายของแป๊บ
กลับไปไหนอะไป
ขายของขายของ เอาเงินมาซื้อชุดซ่อมแป๊บนึง
ยังไม่ได้ซื้อได้ไงตอนนั้นใส่อยู่
เรียววายวายตายเรียว
กลับไปรวมกระลาดปะใช่ไหม
ครับ
ขายของแป๊บเอาเงินมาซื้อชุดซ่อมแป๊บนึง
ทำไมไม่ได้ยินเสียงไอ้ทองดีอะไรเลยวะเนี่ย
หนูอยากได้ไหมหนูอยากได้ไม้เบสแล้วอ่ะ
ก็ตั้งใจทำงานครับช่วงเช้า
ตั้งใจฟาร์มนะครับ
ครับจะไปเข้าเลสโต
เราเหมากันไหมอ่ะ
อ๋อ
แค่ไม้เบสเท่าไหร่ถึงจะถือว่าถูกอะพี่ ถ้าหนูรับซื้อ
จอดนู้นพี่โซ
ไปไหนวะ
มั่ง
เนี่ยไอ้นี่ยังอยู่นี่
มาแล้ว
หน้ากากอันไหนอะพี่
น้องล่ายังอยู่
ดำครับสีดำคาบุกิสีด
มาแล้ว
คาบุกิดำเมื่อกี้ เนี่ยสีดำ
ไม่มี
เรานัดกันก็คือตี
สีดำ
ตั้งแต่6 โมงเย็น
ดำเหลืองอะสีดำเหลืองอะ
ดำเหลืองแดงขาวสีแดง
สีดำขาวแดงไงมีเลื่อนผ่านอยู่เมื่อกี้
มัน
เลื่อนไปเนี่ย
วันละ7 ชั่วโมงเลยนะ
แล้วมันไม่ดำตรงไหนเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยที่เขาใส่กันมันไม่ดำตรงไหน
ถ้าอย่างนั้นเราตีกันวันละ7 ชั่วโมงเลยนะ
กลัวซะทีหน่อย
ก็ใช่ไงฟันมันต้องขาว
ไม่มันจะล้ามันจะเหนื่อยตัวเองเอาดิ
ก่อนที่ตัวเองจะบอก
ไม่ตีก็ถอดสุด
ตัวเองเข้ามา
อันนี้มันขาว
เข้ามาจริงก็ 3-4 ทุ่มแล้ว
ไม่ตีก็ออกประเทศไง
ของผู้ชายมันก็เป็ดไม่ใช่
มันได้แค่ออกประเทศเพราะว่าถ้าเราเล่นไปแล้วเราถอดไม่ได้แล้ว
เชอกำลังมา
อันเนี้ยถูกแล้ว ก็ของผู้ชายมันเป็นอย่างเงี้ย
คือเราอยากเปลี่ยนแก๊งอ่ะมันเปลี่ยนได้ปะคือเราหน้ามันยุบไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนได้แต่ต้องรอครูดาวนะ
เหรอ
ใช่
ตอนนี้มี story ใช่ปะ
มีอยู่ครับ
โอเค
เขาใส่สีดำกันเนี่ยสีเนี้ยถูกแล้ว
ยุบแล้วเหรอครับ
เห็นเขาว่ายุบกันในกลุ่มแก๊งเขาบอกอ่ะ
แต่กันนะครับ
เขาบอกว่าเราว่าน่าอยู่กว่า
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่แบบไม่มีแก๊งนี่มันต้องทำ
ควรยุบจริง
เปลี่ยนแค่ชุดอย่างเดียว
เขาไปเล่น
แค่ชุดอย่างเดียวครับ
แก๊งเลย
ไม่ได้แต่ว่ายังตีไม่ได้นะต้องรอครูดาวอีก3 วันเลยนะหรือไม่จนกว่า story จะจบอ่ะ
3 วันก็เมืองปิดอีกพอดีอ่ะ
ใช่
ขอเป็นประชาชนธรรมดาไม่มีแก๊งก่อน
ต้องอย่างนั้นแหละ
เนี่ย
โน
บอกได้คำเดียวว่ายุบทั้งแก๊งอะฮะ
ทำไมอะ
ทำไมยุบอะ
เหมือนกัน
นั่นแหละเวรกรรมตามทัน
เขาย้ายกันไง
ถ้าเกิดว่าเราเจอเขาร่วมกันเป็นกลุ่มอยู่แล้วอะเราลงรถไปใส่เลยดีกว่า
ใช่ก็คือเราลงเป็นกลุ่มแล้วเราก็
ใช่
ไม่ต้องไล่บัมอะ
ไม่ต้องไล่บัม
แต่ถ้าขับรถอยู่แล้วเจอค่อยบัม
ใช่ถ้าขับรถอยู่แล้วเจอค่อยบัม
ถ้าหน้ากากผมใส่แล้วแม่งไม่เห็นว่าเป็นหน้ากากดี
safe zone ด้วยนะดู
คนอื่น
safe zone ด้วย
ดีครับ
แม่แต่ช็อตเมื่อกี้นี่เห็นภาพรถบัมแล้วนึกถึงตอนที่ช่วยพี่เซนเลยแม่งบัมกันอย่างนี้เลย
โคตรมัน
รถมันบัมสู้เราไม่ได้มันพังคันหนึ่งเลยนะ
เราเอาอาสามสองมาบัมไรแคน
R32 R34 ดิ
เป็นยังไง
34
R34 สีม่วง
พี่อัตราของไม้เขามีกี่อันอะ
ผมเอง
ประมาณ5
ใครวะ
เห็นนะ
เพราะว่าที่ตีหนูตอนนั้นอะคือ3แล้วนะที่ว่าป้งป้งป้งอะ3
เห็นประมาณ5
ผู้หญิง2คนถือ
ผู้หญิงแล้วผู้ชายอีก2
ใช่ผู้ชาย2ผู้ชาย2ผู้ชายตีกูสองแล้วก็ผู้หญิงคนนึงมาตีกู
ผู้หญิง2
ไม่รู้อะแต่เห็น
กูบอกเลยว่ากูเป็นระนาดที่ดีนี่เองไอ้แค่ตีนเตรงเตรงเตรงเลย
เขาบอกคุยกันนะว่าเล็งไมเบสอะ
ใช่
ไมเบสมังกรอะ
ทุกคนใช่คือ
ทำไมเป็นมังกรวะ
คือบอกเลยว่าไอ้เฮ้ยไอ้มังกรไมเบสอะไมเบสมังกรตีแม่งเลยกูดิ้งคำนี้ทั้งตลอดจนที่กูตี
ถอดหางถอดหูกันด้วยเด้อ
ถอดไม่ได้อะ
เกาะครับ
กดตัวเอ็ม
เกาะกระสร้อยเกาะกระสร้อย
พี่แวนเปลี่ยนสีกางเกงเถอะเชื่อผม
ทำไมอ่ะ
มึงถือไม้เบสมึงถือไม้เบสเกงเด่นกว่าชาวบ้านนะ
ก็คือแบบเอากางเกงขาวไม่เบสไม่เบสไม่เบสเอาแม่งนี่โอ้โหบอกเลยว่ามัวโดนคนแรกแน่นอน
เดี๋ยวเราเข้ามาเจอไม่เจอเราเปลี่ยนวอลใหม่
ไปบอกไว้ในห้องพูดคุยแก๊งด้วย
ไปเปลี่ยนตรงห้องติดต่อด้วยห้องเปลี่ยนไอ้ห้องการสื่อสารของแก๊งอ่ะไม่ได้เขียนไว้นะ
เขียนห้องประกาศแล้วนะ
ห้องประกาศแต่ไม่ได้ห้องสื่อสารไงห้องการสื่อสารที่ว่าบอกว่าเอออะไรไปอะไรไม่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวมันก็โทรมา
จะรู้หรือเปล่าหรอก
เดี๋ยวย้ายบอกให้
บอกไปแล้ว
เอาบอกแล้วใช่ไหม
เอาอีก1 นาทีก็หมด cooldown นี่
ใช่
มันหมดเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
ใครมันใส่หน้ากากแตกต่าง
เที่ยงคืน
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 เลยวะแม่งเอ้ย
เบอร์เราเบอร์เราเบอร์
หลงเอง
ไม่เบอร์รีบ
ลงใส่หน้ากากแตกต่างเหรอหลงเดี๋ยวหลงก็โดนตีหรอก
ไอพี่
หน้ากากแตกต่างไงวะ
ว่า
นั่นไง
อ๋อ
หน้ากากผู้หญิงสีดำมันอ่อนกว่าของผู้ชาย
ถ้าน้อยใจจริงๆแล้วเพราะน้อยใจตั้งแต่แพ้นี่แล้วลาบาน่า
เราก็จะหาโป่ง
อะไรกระจอกครับ เราไม่เรียกแพ้นะ
ดูรองเท้าเอาอะ
เราเพิ่งมารู้ความจริงไง
เราไม่ได้เรียกแพ้นะ
เราไม่เล่นเอาชนะนี่ ชนะได้ก็ดี
อย่างนั้นอย่างมันชนะกันอย่างนั้นมันคือมันไม่ได้เรียกว่าชนะนะ
แม่งทำตัวเหมือนพี่โทนี่อีกแกน่าเบื่อ
ไอ้เหี้ยอะไรลากเข้ากูหมด
รอยสักแล้วก็ที่ขา
เอาไม่ออกว่ะเดี๋ยวมาแป๊บ
หรือเปล่าทุกคน
พี่แวนมันหล่อเท่ยังวะ
ถ้าแพ้
ใช้ทรงผมนี้โคตรโก้เลย
ซีเรียส
ซีเรียสนี่มันที่เครียดปะ
นั่นมันซีเรียล
ไอตัวข้างหลังเป็นอะไรค่ะไม่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
ทำไมตัวนี้มันตัวโล่งไงใครทำไมตัวโล่งไงเนี่ย
ผมนั่นแหละ
พี่เซนก็ตัวโล่ง
คือตัวโล่งเพราะรอยสักมันหายไง
เดี๋ยวมา
มึงจะไปไหน
ไหนมึงอะไรเกินไปตัวนี้
เดินเล่นวิ่งตามตูดไอสัตว์
เลิกติดผีตอนมีสตอรี่สักทีขอร้อง
เกาเหลาอยู่ไหม
โอ้โหแซ่บมาชาแซ่บมาชา
แป๊บ
เกาเหลากำลังเข้า
ใช่กำลังเข้า
น่าจะทัน5 นาที แต่มันอยู่ไหนก่อน
อยู่นี่แหละมั้ง
อยู่แถวนี้นะอยู่อู่
ถอดเกาะด้วย
ให้พาวไปแล้วนะพี่ติโร่
อ๋อ
ทำไม
เฮ้ยน้องสายฟ้า
สีดำมันไอ้นี่เหรอ
น้องสายฟ้าน้องสายฟ้า
เหมือนสีของผู้ชายเขาไปย้อมมา
หน้ากากเหรอ
เออหน้ามืออากาศเอ้ยโทษที
ไม่ผมสะอาด
แต่บอกว่านี่เข้ามาแล้วเป็นเกาเหลาเดี๋ยวบอกว่าตรงนี้เป๊ะเลยนะไอเหลาหรือเปล่า
แอร์เพย์อยู่ไหนวะ เกาเหลาเกาเหลา เอ้านี่ไม่ใช่แอร์เพน น้องสายฟ้านะ
ไอ้เหล่าเหรอ
ไม่ใช่
ไปวันอ่ะ
ไอ้ทองดี
ทองดำ
เนี่ยเกาเหลามาในวอลอ่ะ
อเล็กได้ออกทางซ้ายเออทางขวาออกไปจากเลย
เออเกาเหลาอยู่ในวอลนี่
เราอยู่ไหน
ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เกาเหลา
มีชีวิตช่วยตอบด้วยครับพี่เกาเหลา แล้วมาทำเงี้ยเปล่า
ได้ยินเปล่า
ได้ยิน
อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่
กลาง
กูต้องทำท่าอะไรกัน
อยู่ในคาบ
วะก็กูอยากใส่แว่นไม่ได้หรอ
เราอยู่ในคาบ
แล้วกูต้องทำท่าอะไร
3 นาที
อยู่อู่ผมอยู่อู่
เฮ้ยไมเบสไมเบสระวังไมเบส
ไป
ชาวแก๊งไม่รู้จักหรอ
ไป
แก๊งสเตอร์
ไม่เรารวมนี่แหละรวมนี่แหละเดี๋ยวค่อยออก
เออว่ะก็เรามีรถนี่ว่ะ
จะออกเลยไม่ออก
ลืมไปว่ามีเฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่สีแดงแม่งโคตรจะคลาสสิก พี่แวนเหรอคนนั้นอะ
แห้งกำลังจะหลับเลย
พี่ซิโร่พี่แวนเก็บกดแล้วโหผมบอกพี่ซิโร่ไปแล้วว่าจะตอมอเนี่ยแต่แม่งเดินมาขอเล่น story เนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลยจะ2 วันแล้วอะ
10 โมงเช้าอันนั้นอะ
โอ้โหเพิ่งเบิกมาชนอีกแล้ว
ถามมาว่างไหมบอกว่าว่างไงวะ
โอ้ก็ต้องว่างแล้วโทรไปขนาดนั้น
อุ้ย
มาขอตอกตะปูหน่อยแล้วกัน
ตอกหน้าพี่
ไปยืนบนหญ้าให้หน่อยเด็กจะนับคนว่ามีกี่คน
13จากการคาดเดานะ
ไม่ถึงดูในวอลก็รู้แล้วเนี่ย
ถึงดิผมว่าถึงนะ
15ด้วยซ้ำบ้านในวอล
14 14
เป็นไงโคตรเก่งหรือไม่โคตรจะเก่งเลย
ทำไมนับได้แค่12วะ
ไม่นับตัวเองไง
กูนับได้แค่12
ไม่นับในวอลไง
นับในวอลดิ12
ถ้าใครออกเข้าใหม่วะ
กูออกเข้าไป
ผมได้12
นี่14อ่ะ
ได้13
มึงลองรีวอลดูก่อน
รีวอลได้12
ทำไมกูเห็น15
รีวอลก่อน
รีวอลดิพ่อ
ไอ้เหี้ยเนี่ยรีวอลทุกคนเลยยังกูรับไม่ได้สักที
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดูดิ
รีทีเดียวก็พอละมั้ง
พอแล้ว
เออใครเอาเข้าเอาเข้า
อย่าใครหาเหม่อตอนที่จะไปล่ากันอีก
12
12
ท่องดีอ่ะ
ทองดีอีก13เป็นไงไอ้ริวแม่งอย่างเก่ง
ถามได้เลยดิถ้าสมมติ
ได้ทองดีทำไมไม่เข้าวอไม่เข้าวอ
โชว์รูมรถปะเนี่ย
เขา
ใครอยู่ใกล้มันนะบุ๊กบอกมันดิ
ไหนทองดีคนไหนทองดีดีกว่า ไม่หมายถึงใส่หน้ากากกันหมดเลยอ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ตลกไอ้เหี้ย
ขายไม่ได้
1 นาทีเที่ยงคืน
ไอ้ทองดีไม่เข้าวอ หัวแม่งเมยกันนะ
เมื่อ จะแปลงร่างแล้วนะเยี่ย ดีดอีกแล้ว เฮ้ยพี่ติโร่แปลงร่าง